สวัสดีครับพบกับผมกันอีกเช่นเคยครับเซลชาแปดแปดแปดครับวันนี้ผมอยู่กับ Rebel ห้าร้อยครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นสีใหม่สีเขียวครับ สวยงามครับตัวนี้ มาพร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งนะครับวันนี้ตกแต่งเพิ่มนะครับผมลูกค้าชำระค่าอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับตัวนี้ก็ภายในเดือนมกราคม สองพันหกร้อย อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะมี gift voucher ห้าพัน บาทพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งทะเบียนพรบนะครับมาดูความสวยงามของ Rebel ห้าร้อย ตัวนี้กันนะครับเป็นเครื่องยนต์สองสูบเรียงนะครับผมนี่นะฮะบางคนเล็งๆตัวห้าร้อยอ่าตัวสามร้อยไว้แต่ตัวห้าร้อยเนี่ยเครื่องยนต์จะค่อนข้างเต็มเสื้อสูบมากกว่านะครับถ้าตัวสามร้อยก็จะอยู่แค่ประมาณนี้ครับมือล้วงได้เลยนะครับแต่ตัวห้าร้อย สองสูบนะเครื่องยนต์เต็มเลยทีเดียวนะครับนี่ เต็มห้องเครื่องเลยนะครับนี่ฮะดูรอบคันครับไฟจะเป็น แอล อี ดี นะครับผมนะฮะ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้สี่ สี่วงนะครับแล้วก็ Assist Slipper Clutch ครับผมที่เพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นสีใหม่นะครับในส่วนของปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ สองพันยี่สิบสอง นะครับก็จะเป็นสีใหม่ให้เลือกชมในหลายสีนะครับตอนตอนนี้เรามีสีเขียวให้ชมกันนะครับ สวยงามครับ สีเขียวนะครับบังโคลนหลังจะเป็นสีเขียวเหมือนกันครับดูดุและแมทกับของแต่งมากๆเลยนะครับของแต่งตัวนี้ก็จะมีนะครับอ่า ครอบไฟหน้าครับอ่าโม่งครับผมเรียกว่าโม่งนะฮะถ้าภาษาบ้านๆเรานะครับครอบไฟหน้านะครับแล้วก็มี ตัวนี้จะเป็นกาดหม้อน้ำครับปกติจะเป็นพลาสติกครับตัวนี้จะเป็นสแตนเลสมาให้นะครับแล้วก็ครอบครอบโช้คบนครอบโช้คล่างนะครับ อ่าแล้วก็จะมีการแข้งเครื่องด้านขวาครับผม เห็นไหมครับ แล้วก็มีจุบลมมาอีกนิดนึงนะครับ เล็กน้อยนะครับผมก็ตอนนี้ถังน้ำมันอยู่ที่สิบเอ็ดลิตรนะครับนะแต่ว่าอัตราการสิ้นเปลืองก็ค่อนข้างประหยัดเลยทีเดียวนะครับตกได้ อ่าสามสิบกิโลเมตรต่อลิตรได้เลยนะครับผม นี่ฮะให้ชมรอบคันกันก่อนนะครับสวยงามครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวลองมาดูหน้าจอหน้าหน้าหน้าจอเรือนไมล์กันเลยดีกว่าครับผม สวิตช์เปิดจะอยู่ด้านข้างนะครับนี่ฮะมีไฟแจ้งเตือนต่างๆตัวนี้จะมีไฟบอกเกียร์แล้วนะครับถ้ารุ่นเก่าๆเนี่ยจะยังไม่มีไฟบอกเกียร์ครับจะมีไฟบอกเกียร์ความเร็วทิป A ทิป B นะครับผมแล้วก็เกณฑ์น้ำมันนะครับแล้วก็ไฟแจ้งเตือนต่างๆตรงนี้ไม่มีอะไรเยอะครับเพราะว่าเน้นเราเน้นความคลาสสิกนะครับเดี๋ยวฟังเสียงการสตาร์ทลองดูดีกว่านะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็น เสียงท่อเดิมๆนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนจากถนนด้านนอกบ้างนะครับนี่ฟังให้ฟังเสียงรอบเดินเบานะครับ นี่ฮะแต่ความนุ่มนวลครับสไตล์สองสูบครับเสียงนุ่มมากนะครับถ้าเปลี่ยนท่อปลายท่อใหม่ก็จะลั่นหน่อยนะครับผม ในสไตล์สองสูบอันนี้รอบเดินเบานะครับอ่าลูกค้าต้อง ใส่หูฟัง เพื่อการรับชมรับฟังนะครับถึงจะให้เสียงที่ชัดเจนนะครับถ้าเปิดลำโพงโทรศัพท์อาจจะดังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเดี๋ยวให้ฟังกันครับ นี่ฮะ สีเขียวสวยครับ อันนี้ก็จะไฟหน้าครับผม นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เป็นเป็นหลอดโปรเจคเตอร์เลยนะครับเดี๋ยวไฟสูงดูก่อนนะครับ นี่ฮะนี่ไฟสูงก็จะเป็นสีดวงนี้ โอ้ครับ สว่างเหมือนกันนะครับผมนี่ฮะ ตัวไฟเลี้ยวด้านข้างก็จะเป็นติดเป็นไฟหรี่เลยนะครับทั้งสองวงนะครับเป็นไฟ daylight เลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวลอง snap ให้ฟังหน่อยนะครับว่าเป็นยังไง อ่าครับผมอันนี้ก็คือเสียงของเครื่องยนต์นะครับสังเกตดูจะมีน้ำหยดออกจากท่อตรงนี้นะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับอันนี้ปกตินะครับผมคือน้ำที่รูระบายที่อยู่ตรงท่อนี่ก็คือปกตินะครับถ้าการเผาไหม้ที่สมบูรณ์มันจะได้น้ำออกมาด้วยนะครับอาจจะมีน้ำค้างอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเราสตาร์ทแล้วมันจะหยดออกมาก็คือปกตินะครับผมโอเค นะ สนใจก็ทักเซลชาเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์ติดต่อที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด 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 สี่ หก ห้า สาม นะครับเซลชา Honda BigWing นครสวรรค์นะครับขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ